แล้วก็ราดลงไปในน้ำซุป สดร้อนๆ อร่อยมากๆเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับซุปสาหร่ายน้ำข้น โอ้โห เครื่องแน่นๆแบบนี้ทำง่ายวัตถุดิบน้อย หน้าตาดีน่าทานมากเลยค่ะ ขั้นตอนแสนง่ายสดร้อนๆ อากาศเย็นๆนะคะ สุดยอดเลย ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เตรียมน้ำในหม้อสักครึ่งหม้อแบบนี้นะคะ ปริมาณหรือเท่าที่ต้องการนะคะน้ำเนี่ย แล้วก็เปิดแก๊สไฟกลางไปทางแรง ตั้งหม้อลงไป หาฝาปิดรอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เจ๊ปานจะใส่สาหร่ายวากาเมะ เอาไปแช่น้ำล้างให้สะอาดก่อนนะคะ ให้เขาบานก่อน ใส่ลงไปในน้ำซุปของเราเลยค่ะ ตามด้วยเต้าหู้อ่อนนะคะ เต้าหู้หลอดหรือเต้าหู้แบบแบบเจ๊ปานก็ได้นะคะ หั่นเป็นชิ้นๆ ลูกเต๋าแบบนี้ ใส่ลงไปเลย แล้วปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสถั่วเหลือง หรืออย่างอื่นที่ชอบนะคะ ได้หมดเลยค่ะ รสชาติตามชอบเลย ตามด้วยพริกไทยเพิ่มความหอม แล้วเตรียมไข่นะคะ เอามาจีตีให้แตกๆประมาณนี้นะคะ เหมือนตีไข่เจียวแล้วค่ะ แล้วก็ราดลงไปในน้ำซุป ใช้ทัพพีคนหน่อยนะคะ โอ้โห น่ากินมาก เสร็จแล้วเตรียมแป้งข้าวโพดนะคะ ใส่น้ำลงไป เราจะละลายน้ำกับแป้งก่อน เพราะว่าเวลาแป้งใส่ลงไปในน้ำซุปเนี่ย จะได้ไม่เป็นก้อนนะคะ น้ำซุปเดือดแล้ว ใส่แป้งลงไปเลยค่ะ อันนี้ไม่ต้องใส่ให้ข้นเหนียวมากนะคะ เราต้องการให้แบบเป็นน้ำข้นที่ทานสดร้อนๆอร่อยนะคะ ความเหนียวตามชอบ หรือถ้าบางคนไม่ชอบใส่แป้ง ไม่ต้องเป็นน้ำข้น ก็ซดแบบเมื่อกี้ได้เลยค่ะ เป็นเหมือนน้ำซุปที่ไม่ต้องข้นนะคะ ได้ความเหนียวตามชอบแบบนี้แล้ว โอเคแล้วนะคะ โรยต้นหอมผักชี อยากทานอะไรก็ใส่ให้หอมๆนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูง่ายๆ สดร้อนๆ อร่อยมากๆเลย น่ากินมากเลยค่ะ ใส่พริกไทยอีกหน่อยนะคะ โรยหน้าผักชี เจ๊ปานบอกเลยว่าน่ากินมาก โอ้โห มีทั้งเต้าหู้ไข่สาหร่าย สูตรนี้วัตถุดิบน้อยแต่ทำง่ายค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ สดชื่นมากๆ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูทำง่ายและอร่อย วัตถุดิบน้อยมาก ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปาน สำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ